ครับผมก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวมาดูปทุมมาต้นนี้นะอันนี้ปทุมมาต้นนี้เสียบอยู่ทั้งหมดสามกิ่งนะ ก็ไม้ประมาณนี้แหละนะไม่ค่อยสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นดอกซ้อน เสียบผิดกิ่งหนึ่งนะกิ่งนี้เสียบผิดเอาดอกซ้อนมาใส่ ดอกซ้อนสีชมพูนะ ประมาณนี้แหละ อันนี้เป็นปทุมมา พอดีไม้ไม่ค่อยจะดูแลดูแลนะ ก็เลยไม่ไม่มีความสมบูรณ์ ตอญี่ปุ่นนะอันตอญี่ปุ่นเออตอซาอุนะตอซาอุ ราคาไม่แพงนะเดี๋ยวชอบมาไปเลี้ยงก็ตัวนี้ก็อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้ราคารวมส่งสามร้อยห้าสิบบาทตัวนี้ ก็สวยดีนะเราไปเลี้ยงดีๆก็ก็สวยได้นะอันนี้ผมเลี้ยงแบบ ปล่อยมากเลยปล่อยมากเลยนะ ก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวย ตอนนี้มาทำแปลงปลูกผักจะกลับบ้านแล้วเหนื่อย เดี๋ยวพาพามาดูที่ปลูกผัก สวนดินตรงนี้เนี่ยทำร่องน้ำ กำลังหางบซื้อ ซื้อ ไอ้ที่สูบน้ำมันแหละ ที่สูบน้ำ เนี่ยแล้วเท่านี้แหละเหนื่อยเหนื่อยจะกลับบ้านแล้ว เอาแค่นี้พอเดี๋ยวค่อยค่อยมีเวลาค่อยมาทำใหม่ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมนะครับผมก็ บรรยากาศทุ่งนาประมาณนี้แหละโอเคนะครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ